โนหนึ่งโนหนึ่งออโจ้โนหนึ่งระยะเวลาหกชั่วโมงสามนาทีสิบหกวินาที
Perfect เลย
ออโจ้ได้อันดับหนึ่งระยะนี้ทุกปีใช่ไหม
ไม่ไม่ครับไม่ไม่ได้
ปีที่แล้วได้อันดับอะไร
ปีที่แล้วได้ที่สามครับ ที่หนึ่งก็มี
เห็นไหมปีนี้ได้ที่หนึ่งเพราะกินหมี รีวิวเลยเร็วช้าไป
โอเคครับ
ช้ากว่าปีที่แล้วหนึ่งนาทีแต่ได้อันดับหนึ่งโอเคป่ะเพราะหมีแน่นอน
อย่างตัว gummy เนี่ยครับเวลาผมกินผมก็ นับเลยว่าแบบสาม นาฬิกาเตือนสามโลสมมติเราแบบตืดตืดตืดครบสามโลปุ๊บผมก็ดึงออกมาแล้วก็กินสามตัวสองสามตัวอะไรประมาณเนี้ย ใช่ครับ
ทุกสามโลเหรอคะ สามตัวทุกสามโล
ประมาณสามโลใช่ใช่ถ้าถ้าเกิดสามโลยังไม่หิวก็อาจจะเป็นสี่โลอะไรประมาณเนี้ยครับ
ทุกคน เออกัมมี่ออโจ้นะอยู่ไหน
คือมันจะมีบาง มันจะมีบางช่วงที่เรากินกินบาร์แล้วมันรู้สึกว่าอ่ะโอเคงั้นบาร์ก็แทนอันนี้ละกันอะไรเงี้ยก็แบบ
เริ่มเรียนแล้ว อ่า
สลับกันแต่ว่าอันเนี้ยก็จะเป็นตัวหลักที่ เอาไปเป็น main หลักเนาะเป็น main หลักที่แบบเราจะกิน
ใช่ไหม
ที่สำคัญอยากจะให้ไปดูเวลาที่หนึ่งกับที่สองอะห่างกันมากเลย
พูดจริงป่ะ
การโจ้ไม่รอที่สองเลยอะ